สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ป้านิดจะพาเพื่อนๆมาทำลาบหมูค่ะ นี่ค่ะลาบหมูบด หมูบดนี่กิโลครึ่ง มีเครื่องลาบเราก็มีหมูบด หอมแดงแต่ใช้เป็นหอมแขกนะคะ หัวก็จะใหญ่หั่นง่าย ต้นหอมหั่น ต้นผักชีใบเลื่อยหั่น สะระแหน่ มะนาว เตรียมหั่นไว้แล้วเดี๋ยวบีบ น้ำปลาค่ะ ข้าวคั่ว ที่ป้านิดคั่วแล้วปั่นไว้นี่ทำเองหอม ข้าวคั่วแล้วก็ พริกคั่ว พริกป่น นี่ เครื่องลาบของเราค่ะเครื่องลาบนะคะ อะไรนะเรียกผงลาบผงลาบ เกือบลืม เดี๋ยวจะพาไปทำนะคะ เราไปทำลาบกันค่ะ แล้วก็มารวนหมูกันนะคะทุกคน สุกแล้วนะคะ เราก็มาปรุงเครื่องลาบกันเลยนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ พริกป่น ผงชูรส น้ำมะนาว ใช้มะนาวสด พอก่อนเดี๋ยวจะเปรี้ยวเกิน ผงลาบค่ะ หอมแดง ต้นหอม ชีฝรั่ง นี่สำคัญตรงข้าวคั่ว น่ากินมากทุกคน หอม ค่ะ พริกขั่ว สะระแหน่ค่ะ ยอดสะระแหน่หอมๆ ลาบเสร็จแล้วนะคะทุกคน